สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปักชุดไทยพระราชนิยมนะคะค่ะ อันนี้จะเป็นลายประมาณนี้นะคะจะขั้นตอนแรกต้องใช้เพชรรูกลางค่ะ เพชรรูกลางพร้อมเม็ดจิ๋วนะคะ หรือปัดจิ๋วนั่นเองค่ะ ปัดขั้นตอนแรกจะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยลูกปัดแล้วก็มุกนะคะ ปัดมุกค่ะ ปัดมุกแล้วก็จิ้มเข้าไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปักมุกนะคะ แล้วก็จิ้มต่อค่ะ ปักมุกเหมือนเดิมนะคะ เราต้องดูลายว่าเป็นลักษณะลายประมาณไหนนะคะ ถ้าลายมีสีแฉกแล้วก็จิ้มไปสีแฉกเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะอันนี้รอบที่3ค่ะ ค่ะ แล้วก็จิ้มต่อเลยนะคะ ได้แล้วประมาณ1ดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดอกที่2ต่อนะคะ เราจะปักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกดอกเลยนะคะ ขึ้นเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพชรรูกลางปัดจิ๋วนะคะ ก็จิ้มเข้าไปในรูเหมือนเดิมนะคะ ก็พยายามดึงดูว่ามันแน่นหรือเปล่านะคะ เผื่อมีด้ายติดอยู่นะคะแล้วก็จิ้มเหมือนเดิมนะคะ ลูกปัดแล้วก็มุกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ปักไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลายนี้จะไม่ค่อยสับ ยากเท่าไหร่นะคะ สำหรับมือใหม่หัดปักลายนี้แนะนำเลยค่ะ มุกปัดเหมือนเดิม มุก ปัดมุกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ขึ้นดอกที่3แล้วนะคะ ค่อยๆนะคะ เราตั้งใจเย็นๆ เราขึ้นดอกที่3แล้วก็ขึ้นลายเหมือนเดิมเลยนะคะ เพชรรูกลางมาก่อน แล้วก็ปัดจิ๋ว แล้วก็ต่อด้วยลูกปัดมุกนะคะ เสียบลงไปแล้วก็เสียบขึ้นมาใหม่นะคะ เราจะปักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตามลายจนครบทุกลาย ครบทุกช่องนะคะ จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยจะลุคของปัดก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ